โรงเรียนเมืองนครราชสีมา สง่างามนามระบือเรื่องชื่อลือไกล จากคำขวัญประพฤติดีมีวินัยใฝ่วิชาสามัคคีที่โรงเรียนเมือง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนเมืองนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ 310 ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่ 14 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวา ปัจจุบันบริหารโดย ดร.มานะ ครุธาโรจน์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนเมืองนครราชสีมา มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 1,828 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 126 คน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนดี มีมาตรฐานระดับจังหวัด ด้านที่ 1 คุณภาพเด็ก 1.1 พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กนักเรียนโรงเรียนเมืองนครราชสีมา มีน้ำหนักและส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน มีกล้ามเนื้อใหญ่แข็งแรง สามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว เด็กมีสุขภาพแข็งแรง และรู้จักเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย มีสุขนิสัยที่ดี รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ พักผ่อนอย่างเพียงพอและเป็นเวลา 1.2 พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ เด็กนักเรียนโรงเรียนเมืองนครราชสีมา มีความสุขสนุกสนาน ยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงออกทางศิลปะ ดนตรี การเคลื่อนไหว และการออกกำลังกาย มีความมั่นใจในตนเอง มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดี 1.3 พัฒนาการด้านสังคม เด็กนักเรียนโรงเรียนเมืองนครราชสีมา สามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างดีเยี่ยม และเหมาะสมกับวัย มีวินัยและรับผิดชอบ สามารถรับรู้และสร้างปฏิสัมพันธ์กับบุคคล และสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้อย่างดีเยี่ยม 1.4 พัฒนาการทางด้านสติปัญญา เด็กนักเรียนโรงเรียนเมืองนครราชสีมา ใช้ภาษาสื่อสาร สนทนาโต้ตอบและเล่าเรื่อง ให้ผู้อื่นเข้าใจ มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยสามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจน คิดแก้ปัญหา ตัดสินใจ และคิดรวบยอดได้อย่างดีเยี่ยมเหมาะสมกับวัย มีจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์แสวงหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ได้เหมาะสมกับวัย ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ 2.1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนเมืองนครราชสีมา มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย นำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ฉบับปัจจุบัน 2.2 การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนเมืองนครราชสีมา นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กรายบุคคล มาจัดทำโครงการเสริมสร้างหลักสูตรได้เหมาะสมกับจุดเน้นของสถานศึกษา สอดคล้องกับความพร้อม ความสนใจและวัยของเด็ก มีโครงการเสริมหลักสูตรที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นถึง 4 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการดนตรีพัฒนาสมอง 2. โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย 3. โครงการบริหารจัดการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเข้ม 4. โครงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2.3 การพัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนจัดให้มีสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและหลากหลาย จัดแหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ตอบสนองความสนใจและความต้องการของเด็ก 2.4 การจัดระบบการประเมินพัฒนาการของเด็ก โรงเรียนมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับการประเมินพัฒนาการของเด็ก ได้ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้อง ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการศึกษา 3.1 ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ดร.มานะ ครุธาโรจน์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ แสดงภาวะผู้นำโดยการมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม อุทิศตนในการปฏิบัติงาน เป็นแบบอย่างได้ดีเยี่ยมจัดการศึกษาโดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของเด็กทุกคนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน มีความเป็นประชาธิปไตย สามารถบริหารและจัดการสถานศึกษาที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง 3.2 การพัฒนาองค์กร ดร.มานะ ครุธาโรจน์ มีการสร้างระบบและจัดทำแผนเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม เพื่อพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษาและเด็ก 3.3 การใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินจัดหาเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ มีการกำหนดแนวทางให้ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็ก 3.4 การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนเมืองนครราชสีมา มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพของเด็กโดยรวมอย่างเป็นรูปธรรม มีรูปแบบเฉพาะที่เหมาะกับบริบทของสถานศึกษา มีกระบวนการชัดเจน และบรรลุผลสำเร็จอย่างเด่นชัด เป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาทั่วไปได้ 3.5 การจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานของสถานศึกษาที่จัดได้ครอบคลุมครบถ้วนเป็นปัจจุบันและจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบ และนำไปใช้พัฒนาการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้แก่เด็กอย่างเหมาะสม มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมของสถานศึกษาที่ส่งผลถึงการพัฒนาคุณภาพเด็กโดยใช้วิธีที่หลากหลายและน่าสนใจ ด้านที่ 4 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ 4.1 การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ โรงเรียนเมืองนครราชสีมา มีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ข้อมูลเด็กรายบุคคลทุกคน สรุปและรายงานผลการวิเคราะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ครูออกแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้สอดคล้องกับหลักสูตรและบริบทของสถานศึกษาอย่างเหมาะสมและชัดเจน 4.2 การจัดประสบการณ์และการจัดชั้นเรียน ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้บูรณาการผ่านการเล่นอย่างหลากหลาย เด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมแบบร่วมมือ ครูจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้จากสื่อและแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ภายใต้การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สอดคล้องกับพัฒนาการของเด็กทั้ง 4 ด้านได้อย่างดีเยี่ยม 4.3 การประเมินพัฒนาการของเด็กในชั้นเรียน ครูประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคลด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ เหมาะสม และสอดคล้องกับพัฒนาการของเด็กที่ต้องการวัด โรงเรียนเมืองนครราชสีมา มุ่งมั่นพัฒนาเด็กโดยองค์รวมบนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดูและการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติและพัฒนาการตามวัยของเด็กแต่ละคนให้เต็มตามศักยภาพเพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตให้เด็กพัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดคุณค่าแก่ตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง มา ณ โอกาสนี้